สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่รักทุกคน เจอกันเป็นประจำกับกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน วันนี้ในวิชาภาษาไทยนะคะ ของโรงเรียนบ้านแหลมดินหัสนันท์อุปถัมภ์นะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับสระไอไม้ม้วนกัน ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเด็กก็คงจะได้เรียนสระไอไม้มลายกันไปแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสระไอไม้มลายกับสระไอไม้ม้วนนักเรียนคิดว่าแตกต่างกันไหมสระไอไม้มลาย อ่านออกกันบ้างหรือยังหรือใครเขียนได้เก่งแล้วบ้างชูมือขึ้นค่ะ โอเคค่ะเยี่ยมมากเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนสระไอไม้ม้วนกันนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ แล้วนะคะ สระไอไม้ม้วนนะคะมีลักษณะการเขียนก็คือ จะมีลักษณะที่เป็นวงกลมอย่างนี้นะคะลากขึ้นไปข้างบนแล้วม้วนหัวข้างล่างก่อนจากนั้นลากขึ้นไปข้างบนค่ะก็ตวัดหัวแล้วก็ม้วนนะคะ สระไอไม้ม้วน จะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะเหมือนกับสระไอไม้มลายนะคะเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆเรามาอ่านแจกลูกสะกดคำกันนะคะ โอ้ดูแต่ละคำค่ะ คำนี้อ่านว่า ยอ ไอ ใหญ่นะคะ อันนี้คือยอไอ ใหญ่ ต่อมาค่ะ บอไอ ใบ ต่อไปค่ะ นอไอ ใน สอไอ ใส จอไอใจ ดอไอ ใด เราไปดูคำต่อไปค่ะ เราจะมาดูแต่ละคำกันนะคะว่าเขียนและอ่านอย่างไรค่ะ ยอไอใหญ่อ่านแจกลูกสะกดคำว่ายอไอใหญ่ค่ะ ใยอะไรคะเด็กๆก็ใยแมงมุมไงคะ ต่อมาค่ะ มาดูค่ะคำนี้อ่านว่าบอไอ ใบนะคะอ่านว่าสะกดแจกลูกสะกดคำว่าบอไอใบก็คือใบไม้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะนี่เป็นรูปอะไรเอ่ยใช่แล้วค่ะรูปหัวใจ คำว่าใจก็เขียนว่าจอไอใจนั่นเองค่ะ เขียนว่าจอไอใจนะคะ ต่อมาค่ะ นี่เป็นภาพข้างใน นะคะ ก็อ่านจากลูกสะกดคำว่านอไอใน นอไอในนะคะ ต่อมา โอ้ มีปลา ปลาอยู่ในน้ำที่ใสนะคะ ก็คือสอไอใส อ่านแจกรูปสะกดคำว่าสอไอใสนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ นี่มีดอกไม้ให้คุณครูด้วย ขอบคุณค่ะ อ้าว หอไอไหไม้โทให้นะคะ หอไอไหไม้โทให้นะคะ ต่อมา มีรูปกดไลค์อย่างนี้ ก็แปลว่า ใช่ ใช่ไหมคะ ใช่ ก็เป็นชอไอชัยไม้เอกใช่ค่ะ ทีนี้เรามาลองอ่านในหนังสือเล่มเล็กของเรานะคะ เล่มนี้จ้าเด็กๆจ๋าเอาเล่มนี้ขึ้นมา เปิดสระไอไม้ม้วนไปเลย นะคะสระไอไม้ม้วนค่ะ จากนั้นเรามาฝึกอ่านกันนะคะ จอ ไอ ใจ บอไอ ใบ นอไอ ใน ยอไอใย สอไอ ใส มาดูเป็นคำๆค่ะ ฝึกอ่านนะคะ ดอไอได บอไอใบ พอไอพาย ยอไอใย สอไอใส ทีนี้มาฝึกอ่านสองคำค่ะ นอไอใน จอไอใจ อ่านว่าในใจ นอไอใน นออานา อ่านว่าในนา บอไอใบ ชออาชา อ่านว่าใบชา นอไอใน กออากา อ่านว่าในกา จอไอใจ ดออีดี อ่านว่าใจดี บอไอใบ พอโอโพ อ่านว่าใบโพ จอโอโจ ตอโอโต อ่านว่าใจโต นอไอใน ถอโอโถ อ่านว่าในโถ นอไอใน หอแอแห อ่านว่าในแหนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การอ่านแจกลูกสะกดคำกับสระไอไม้ม้วนของเรา เด็กๆอ่านกันได้ไหมคะ อ่านได้แน่ๆแหละ ยิ้มอย่างนี้คุณครูต้องรู้ว่าลูกๆของคุณครูเก่ง แล้วก็สระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มลาย ก็ออกเสียงเหมือนกัน ต่างกันแค่การเขียนนะคะ เราไปดูพลังงานหรือการบ้านในวันนี้ค่ะ การบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำสระไอ ไม้ม้วนค่ะ ในหน้านี้ ลงในสมุดเล่มสีเขียว พร้อมต้องฝึกอ่านให้เรียบร้อยนะคะ และวันนี้ตอนเย็นเราเจอกันกับการเรียนการสอนภาษาไทยของโรงเรียนบ้านแหลมดินหัสนันท์อุปถัมภ์ของชั้นป.1 นะคะ และเจอกันใหม่กับการเรียนการสอนในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้คุณครูศิริจรรยาหนูอินหรือคุณครูแตงของเด็กๆ ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย